มาถึงนี่เล่นเลยเนี่ย
เอาไม่อัดเลยเนี่ย
โอ้ยมาถึงนี่โดนเลยเนี่ย
ไม่อัดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ใครกดอ่ะมันกด2คนแล้วมันออโต้
ไม่ ได้กดไม่ได้กด
อ้าวเขา
อืม อ้าวมีพลังงาน
ไม่ ก็กล่าวสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมนี่ก็
กราบด้วย
อยู่กับผมนะ Lokilittlegod นะฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
โอ้ชื่ออยาก
<laughs> ไม่ใช่แล้ววันนี้อยู่
<laughs>
sosack maxgamer นะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Killing Floor กันนะผมวันนี้ก็มากัน3คนเลยนะผมก็มีแขกรับเชิญมา2คนนะ
สวัสดีครับก็
ที่ก่อน
Lokilittlegod นะครับตัวจริงครับเมื่อกี้ไม่ใช่นะ
ใช่
ผม zabanya เดอะโจ๊กเกอร์จาก zabanya ทีวีเจ้าเก่าคนเดิม
จากนะครับ กดไลค์ด้วยฮะโอเคบ๊ายบายกดที่กันเลยฮะตอนนี้ก็ คอฟฟี่คงไม่ด้วยครับงอนเมื่อกี้ผมสา
ได้ดีแล้ว <laughs>
เรียกเขามาเขาก็บอกงอนไม่เอา
งอนไปฮอนเลย
งอนเขา
เทปเมื่อกี้เรา fail นะ
งอนเขา เหอฮอน
เลยต้องอัดใหม่ ซาบันกิทีวีนะ
ก็เมื่อกี้ที
นี่อันนี้คือโปรเจกต์ที่ในเล่นน้ำกันมาโหสงกรานต์
เลือกอะไร นี่ดูใส่ชุดกันน้ำมาเต็มที่เลยเด้อลืมหมดแล้ว
น้ำ
แหลกอะไรหน้านะ
เล่นไงเนี่ย เอือ
โอ้ยโลอีกแล้ว
จากเทปที่แล้วนะฮะผมก็เป็นคนที่หล่อที่สุดในเทป
หยิบขึ้นมาทำไม
อันนี้
เออแล้วมันแหลกจุงเบย zabanya เป็นคนอย่างนี้
ผมเก็บแล้วครับเก็บแล้วครับ
เออ zabanya ขี้งก
ทำไงนะ
ทีเก็บแล้วเรียบครับ
ทำอะไร อ้าว
เถียงอะไรกันเนี่ย
ผมเรียกไม่มาไงช่วยไม่ได้ฮะ
เถียงกันแล้วนะเถียงกันแล้ว ณตอนนี้พี่ Loki
อร่อย
คิวได้สีนะ
ไม่เป็นไรเว้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อยนี่ต้องใช้ เตารีดนะ
พี่จัดการหน่อย
โคตรเสี่ยว มุกเสี่ยวมาก
มีการด่าทอกันแล้วนะตอนนี้
ทำไมโคฟี่
ด่าทอด้วย
ด่าทอโอ้โหแล้วทำไมไม่ด่าโดกิอ่ะด่าทอทำไม
มันต้องด่าเหรอ
นั่นไงมุกแบบนี้อีกแล้ว
โล โล
โดนมันชั่วแล้วพวกนายจะหลอก
โอ้ยรู้สึกงานจะเข้าอ่ะเดี๋ยวมา
เรามีกันหลาย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ
ใช่ครับผมอยู่กับ
อ้าว
ตายแล้วตายแล้ว
อ้าวตายกันหมดเลย พออัดใหม่เนี่ย
เดี๋ยวเรามาอยู่กับด่าน ลืมไปฮะอันนี้ก็เป็นคลิปต้อนรับสงกรานต์นะผมก็ โปรโมชั่นก็คือ
สงกรานต์แม่งมาฟันผีให้มีขวานใครเอาขวาน
มาถึงก็เล่นน้ำกันเลยทีเดียวโอ้
เนี่ย
ใครเอาขวานมีขวาน
มีน้ำด้วยครับผมสอดคล้องมากเลยนี่ สงกรานต์ครั้งนี้นะครับผมก็คือ
โอ้โห สโลว์ตั้งแต่ต้นเลยอ่ะ
เวฟ
เอ้าไม่มีใครเอาขวานเลยเหรอ
ก็ มันไม่ได้ใช้ไม่เอา
เอาไปเลยครับไปเลย
ก็เป็นเวฟนะครับเป็นนี่เป็น
มีแล้วอ่ะ
normal ความยาวระดับรองเลยนะผมยาวมาก นะแล้วก็ ผ่านให้ได้นะผมถ้าผ่านไม่ได้ก็
อันนี้ชี้แจงก่อนนะว่าผมไม่ได้อัดนะ
ผ่านไม่ได้ก็ตายเลยครับ
ผ่านไม่ได้ก็ตายนะจบนะ
คือผมไม่ได้อัดนะครับคือเราอัดแล้วรอบหนึ่งแล้วมันเฟลนะผมก็เลยขี้
แล้ว ไปไหนกันหมด
นี่เราตีซอมบี้ไปนะไม่ตี
เกียจอัด ก็เลยปล่อยให้เขาอัดกันสองคนนะอัดอะไรนี่
ซอมบี้ไป ไม่ไง
อัดนี่คืออัดคลิปนะ
ไม่
ปล่อยให้อัดกันเลย
ตีคนเหลือสูงสุดมากเลยเนี่ย นี่เราก็ต้อง ยิงไปฮะ ตอนนี้ลูกซองพี่เองนะทุเรศมาก
เห็นอีกตัวหนึ่งนี่
คืออะไรมันก็ไม่รู้
สงกรานต์ผมไอฟัน
ไม่ได้เล่นนานทำไมมันดูเดินช้าๆวะ
มันไม่มีวิ่งไงพี่เหมือนพวก Left 4 Dead Left 4 Dead ไปเดินช้าหน่อย จริงๆเนี่ยนะใช่โอ้โห
ไม่ชิน
ไม่น่าเชื่อ
โดดยิง
อันนี้สงกรานต์หรือฮาโลวีน
อุ๊ยโดดยิงโอ้ไม่ได้โอ้เลือดลดเลย
อันนี้สงกรานต์หรือฮาโลวีนครับ
อืม
ไม่รู้เหมือน
สงกรานต์มาไล่ฟันผี
ฮาโลวีนเราจะมาเล่นกิลมอสแมปแกลลี่มอสแมปเรอร์กันนะผม
<laughs>
แบบหลอนนี่
ฮาโลวีนเมื่อไหร่เดี๋ยวรู้เลยนะโอเคคือว่าจะมา
เดี๋ยวรู้เลย
แล้วนะ
รู้เลย
เดี๋ยวรู้เลยนะโอ้เจ้าตัวไม่ได้มาอดฮาเลย
เจ้าตัวนี้ไม่ได้มานานแล้วเนี่ย
เซ็งมากเจ้าตัวไม่มาเดี๋ยวเจอผมรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยนะ
<laughs>
แหลกกระตุก ที่ขอไปนะ
เอ้ยโอ้โหหน้าใครมันน่ากลัวจัง
เออ
คนเหล็กพี่กลัวอะไรฮะ
อือ อือ
คนเหล็กกลัวสนิมครับ
กลัวนะระวังระวังเจอน้ำเนี่ยโหเต็มเลย
<laughs>
ตอนนี้
พี่รู้เปล่าคนเหล็กกลัวอะไร
อันนี้ผมจะไม่ตัดเลยนะผมก็จะถ่ายยาวๆเลยเนี่ย
พี่รู้เปล่าคนเหล็กกลัวอะไร
7 ตัว
คนเหล็กกลัวอะไรรู้ป่ะ
เหมือน เมื่อกี้พูดไปแล้วไม่ใช่เหรอสนิม
<laughs>
เอฟเฟกต์ดังด้วยเป็นไงอืม
ยอดมาโอเคเราจะมีเจ้าหน้าที่เอฟเฟกต์พร้อมนะผมทุกอย่างพร้อมโอเค
โอเครอหน้าร้านดีกว่า
อ้าว
ตอนนี้
แล้วอีกสองตัวนี่ไปไหนมาเนี่ย
อีกตัวเดียวฮะ
อีกตัวเดียวอยู่ไหนอ่ะมันชอบยิงนะพวกนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆนะ
ตัวเดียว
อุ้ยโทษโทษฟันผิดนึกว่าผีเห็นหน้าหยองยอง
<laughs>
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวฟันคืนได้ไหม โอเคได้ละ
เดี๋ยวฟันผมเดี๋ยวรู้เลย
โอเค ตอนนี้ก็ เข้าไปร้านค้านะ ซื้อของ ต้องซื้อของเดี๋ยวตอนนี้ ไม่ซื้อ
อ้าว
ซื้อกรอบมาก่อนนะครับส่วนพวกกระสุนนี่กากๆไปก่อน ตรงนี้
ไม่เลือกกันเยอะจังครับเนี่ย
เจอ Lokilittlegod นะโอเค
<laughs> ที่เลือกทีเดียวก็ตังค์หมดแล้ว
นี่เขา ชุดกันน้ำนะผมอยากกระดำน้ำเลยนะคือเอา
กันน้ำไงกลัวโดนสาด
เดี๋ยว
กลัวโดนสาดอะไรโอ้โหพี่มันพรุ่งนี้สงกรานต์นะเว้ย
พรุ่งนี้ไม่ส่ง
<laughs>
พรุ่งนี้สงกรานต์แล้วเหรอพรุ่งนี้วันเสาร์
เขาเริ่มเล่นกันตั้งแต่วันที่12แล้ว
โอ้ my god
เนี่ย
ได้นะพี่ข้างบนพี่
ไป
มาแล้ว
นี่ไงฮะเจอปืนนะ
ฮะ
อ่ะสวัสดีเจอปืนโอเคบ๊ายบาย
ใครเรียกอะไร
พี่ทำอะไรอ่ะ
อยู่ไหนแล้วเนี่ยอ๋ออยู่นี่
ผมบอกแล้วผมรู้จุดไอ้นี่
เฮ้ยไม่มาถึงข้างบนเลย
จุดเกิดไอเทม
มีตรงหลังคาอุ้ย
เออ
ตกใจหมดเลยอยู่ดี
ลงไหม
มาเนี่ย
เดี๋ยวหนีไม่ได้
ใช่ขึ้นได้
แม็กพี่แม็กเมื่อกี้น้ำลายไหลอ่ะ
โทษที sorry guys
เออ
น้ำลายมันไม่ไหลหรอก มัน หน่อย
อ๋อ
จำได้ไหมไอ้โกคันอะ รสชาติเหมือนขี้เลยนะ รสชาติเหมือนขี้เลยนะมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงฮะอย่างนี้จังเลยอ่ะ ใช่
เฮ้ยร้านนี่มันมีปืนฉีดน้ำขายไหมเนี่ย
ว้าวรู้สึกสองคนนั้น
ตรงไอ้นี่ให้นะเพราะผมใช้ลูกซองปึ้งแองเจิลวิดเดอะช็อตกันเพราะกระสุนจะหมดแล้ว
เออ
รู้สึกว่าสองคนนั้นนี่เขาชอบไปไหนมาไหนด้วยกันนะแต่ผมนี่โดนทอดทิ้งตลอด
เล่นโซโล่ต้องเล่นทั้งวันอย่างเดียว
อยู่เป็นหมูคณะ
เกมนี้มันโซไม่ได้
เออ
ไม่ได้อะไม่ solo queue ไม่ขึ้นนะคิวไม่ขึ้นก็ตังค์น้อยนะฮะ
ไข่
ใช่เหรอ
เดี๋ยวทำไม Loki อันที่สองเขาตังค์เยอะฮะ
<laughs>
300
กินท่านก๊อตนะช่วยสอนวิชาของข้าพเจ้านะ
เออเจอขวานอีกอันหนึ่งเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้โหเก็บของได้สองอันแล้วอี
เกิด มันแจ้เลยฮะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ามอนหายหมดเลย
ระวัง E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  ของ zabanya นะผม E E E
อะไรอ่ะ
E E ไปดูคลิปกัน
อะไร
พี่จะใส่เสียงนั้นในคลิปด้วยปะเนี่ย
ลงไปแล้ว ลงได้รวดเร็วมากรวดเร็วมาก
ลงตอนไหนวะ
รวดเร็วเออ
รวดเร็วมากเลยพี่
แค่ทำเสียงเล่นเฉยๆอะ
ไม่ทันแล้วมันกดเทสไงกดถ่ายลงเลย มันต้องแบบนี้แล้ว
เออ
E E E อ่ะ เอ้ย ตอนนี้ก็เราก็จะมาสู้กับซอมบี้กันนะผมเราเล่นนะ มันใช่ซอมบี้หรือถ่ายกันแน่
ซอมบี้ ซอมบี้ที่เป็นเดอะสตาร์ด้วยป่ะ
เมื่อกี้เห็นเนื้อกระโดดปิวเลยโดนยิง
นั่นมันบี้เฉย
เฮ้ย บีเดสกาสตาร์เลสกา
เดอะสตาร์ ไปละ
ตอนนี้ก็
ๆอ้าวหายไปหมดเลย
ยี่เล่นสายเลยเนี่ยสายคอมมานโดนะครับผมดิวโดเลย
คอมมานโดมันมาโดอย่างเดียวเลย
ดิวโดเลยนะครับผมโอเค
ไม่คอมมานโดก็คือนี่แบบวางตังไว้บนโต๊ะอะไรเงี้ยหายหมด
คอมมานโดไปใช่ไหม
คอมมานโด
โดแพ้
เอฟเฟกต์ใหม่
เอฟเฟกต์ดิเหมือนแบบ
เอฟเฟกต์ใหม่ ไปละโอเคเรียบร้อย
อีกตัวเดียวเนี่ยนะ
นี่ก็
ไปร้านไปร้าน
ทำพี่ Lokilittlegod กันนะฮะเราจะจับตาดูนะโอเคพี่จับตาดู
อ่า จับตา
เฮ้ยเขาจะมาฝั่งไหนวะ
จับตาดู จับตาดูนะครับผมว่า
เขาจะมาร้านฝั่งไหนวะไปล็อกประตูปิดไว้ก่อน
มันไม่มีที่สิ้นสุดใช่ไหม
เข้าไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่
ร้อยหนึ่ง
ประตูล็อก
ร้อยหนึ่ง
เอาพี่ทำไมเดินทางนั้นนะผมเดินอีกทางหนึ่งนะ
ผมล็อกไว้เองแหละตรงนั้นอ่ะ
อ้าว
พี่นัทอยู่ไหนวะไปเปิดประตูให้พี่นัทก่อนพี่นัทร้อยหนึ่ง
มาดู Loki ทั้งคน
พี่นัทร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งโยนหน่อยโยน
จริง
โยนตัวไหน
ร้อยหนึ่ง
โยนตัวไหนวะเนี่ย
ไอ้ โหบอกกู
หนึ่งเอาโยนให้ใครอ่ะร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยนี่ร้านร้านอยู่
เดี๋ยวร้านอยู่ไหน
ร้านอยู่นี่ไปทันแล้วร้อยหนึ่งร้อยโอ้โหไม่ทันไม่ทันไปแล้ว
ไม่ได้ไม่
ร้อยหนึ่งไม่ทันอ่ะ
อ้าว
จะจับตาดูนะดูเลือดด้วยหน้าเดาว่า ดูเลือดเดี๋ยวพี่เติมเลือดเถอะ
ร้อยหนึ่งไม่ทัน
โหแล้วดูเสียงซอมบี้โอ้
พี่ไม่ให้ร้อยหนึ่งผมนะพี่ต้องโดนอีก
รู้สึกนี่พูดใหม่ได้นะผมแต่ว่าอุ้ย
เออ โอ้ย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 มาแล้ว
เมื่อกี้ใครตกใจวะ
แบงค์ตกใจเมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่อุ้ย
ไม่ใช่แล้วผมล็อก
อุ้ยตกใจหมด
เออ เหมือนตอนนี้จะลืมแล้วว่ากดอะไรมั่งเนี่ยเติมเลือดยังเติมไม่ได้เลยเออ
โอ้พี่
กดคิวเติม
เฮ้ยตัวอะไรกรีดนะ กรีดหรอกรีดหรอเดี๋ยวเจอลูกศร
อือได้แล้วอือ
เจอนะโหแดงเถือกแล้วด่านนี้
เออเออเออ โอ้ย ปืน
นี้ได้พี่มันไม่มันแต่ทางที่มาได้
ปุ๊บ
เฮ้ยมันยิงระเบิดหลบอย่างแมทริก
โอ้โหกระโดดหลบ
เสียงแบบ เสียงเมื่อกี้เนี่ยโคตรเลยโอ้ยมันยิงระเบิด
เออ
สุดยอดเลยนะ
เสียงสุดยอดไปเลยนะครับ
สุดยอดเลยเออ
โอ้พี่โดนผมไม่ได้สายแทงนะผมไม่ได้เล่นเบอร์เกอร์นะ
พวกคนจงตายอยู่ในหลุมนะฮะมันจะรอดขึ้นมา
ได้บอกเข้าไป ให้หมดเลยฮะ
อื้อ
จะรอด
บีไป
อื้อ
เสียนระดับเสียนแล้ว
พวกพี่ไม่ยอมให้ร้อยหนึ่งผม
นะฮะ
มองไม่เห็นอะ เฮ้ยนี่มันห้องอะไร
โอ้ ห้องกากานี่ขนาดอยู่ในหลุมเนี่ยที่หนึ่ง
เฮ้ย เห็นไหม
ผมไม่ได้ฆ่าใครผมมัวแต่ล็อกประตูอะ
โอ้
อ้าวมันยิงทะลุได้เลยเหรอ
มันเป็นนี่พี่มันเดินทะลุได้ทะลุได้
อ๋อมันเป็นผ้าเหรอ <laughs>
เหลือ38ตัวแล้วแข็งใจไว้ ต้องแข็งไว้นะ
โอ้
อือ
ผมงั้นมัน
ไม่มีของ drop เลยเหรอวะ
พี่เราหาทางออกดีกว่า
หาของ drop ขายเนี่ย
เฮ้ยไอตัวกี้เต็มหน้าเลยดีกว่า
อื้อโอ้โห
ตาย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 อุ้ย
เอาไหนอุ้ยอุ้ยมันแมงมุมแมงมุม
ตกใจ
พี่ติดตามผมมานะก็ติดสถานการณ์แบบนี้
สไปเดอร์แมน เอื้อ
เหมือนในกิเลมอนนะฮะถ่ายรูปอยู่ได้เนี่ย
เฮ้ยโอ้มัน reload อะไรตอนนี้โอ้โห
ไอ้
โอ้ยซอมบี้มันอยู่ไหนหมดวะเนี่ย
ตัว นะ
เสียงมันหายอ่ะอุ้ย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 เอาแล้วไงเอาแล้วไง
โอ้โห จะตายอ่ะ
เอาแล้วไงเก็บปืนอะไรมาวะเนี่ย
ตอนนี้ผมอยู่อย่างโดดเดี่ยวนะซอมบี้ก็ไม่มีของก็ไม่ drop
พี่โชค
โคตรโดดเดี่ยว
อือ
เยโอเคผมจะส่งขอให้
อือ
ผีมันอยู่ไหนหมดวะ
พี่
อือ
อารมณ์อ้วนนะฮะ
เนี่ยคิวตกแล้วอะ
ฉีดก่อนขอฉีดก่อน
จาก
คิวตกอยู่ที่ 3แล้วอะคิดดูโห
นี่ก่อน พี่ผมว่าไปตรงร้านค้าดีกว่านะเอ้ยตัวอะไรตัวอะไร
เอ้า ลืมปืนหมด
อ่ะเฟสนี้ผมจะยกให้พวกพี่ก่อนแล้วกัน
อือ
ไม่ได้คิวเลยเฟสเนี้ย
ฮะ
อ้าวอ้าว
คิวน้อยมาก
มันอยู่ในหลุมหมดเลย
พี่ออกมาเร็วเลยตามผมมา ผมจะหาทาง
กำลังตามอยู่มันเดินช้า
ร้านอยู่ที่น้ำตกนะ ร้านอยู่ที่น้ำตก
เอื้อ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 
ช้าไม่ต้องห่วง เสร็จ
โอ้ยสามตัวเร็วๆอีก3ตัวเร็วโว้ว
ใครตามมาปะวะ อ้าวมา reload ตอนนี้อีกแหละ
ทางไหนฮะ
โหดูเสียงดูเสียงมัน
ทางไหนวะเนี่ยนี่มันด่าอะไรของมันวะงงมันมีในถ้ำด้วยฮะ
ปั้ม
ด่านในป่า
โอ้ยปร่ำเลยฮะหือมาก
ปรัม
จับไป
ปิ๊บ ปิ๊บเออเหลืออีกตัวเดียวเอือ
โอ้ยมันเสร็จเนี่ยโอ้ยครับ
เอ๊ะเราได้ไปหาความฝันแล้วตอนนี้โอ้โหแม่งมีเส้นทางบอกที
53
เราเลย
เนี่ยเขามีความสุขในสงกรานต์กันแต่ดูคนนี้ดิมาตายตรงนี้คนเดียวใช่แล้ว
ในนี้เหรอ ปึ๊บ เอานี้ออกไป
ไม่ทันแล้วหมดเวลา
ติดตาม
1 0
เฮ้ย
ฮิโรกิฮะเดิม
เฮ้ย โอ้โหอ้าว
อ้าวพี่เรียบร้อยมีปืนไหมพี่
อ้าว
อ้าวพี่ผมเจอเกาะพี่ตรงนี้มีเกาะ
ปืนไหม
ซื้อ
เค
เฮ้ย
ไม่ทันโอ้เวแล้ว
เฮ้ยพี่ตรงนี้มีเกาะตรงนี้มีเกาะ
นี่ผมจะพยายามเล่นให้จบเลย
ตรงเกาะตรงนี้มีเกาะตรงนี้มีเกาะ
ไหน
ก่อไว้
เกาะมันไปติดกับหน้าผานะอันนี้มันเป็นน้ำตกเลยนะตรงนี้
ก่ออะไร <laughs>
เดี๋ยวน้ำมันจะตกใส่ไม่รู้นะรีบเกาะไว้เลย
ตับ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 
อะไรเนี่ย
ผมไม่ต้องเลยตัวเองก็เคยเล่นมุกแบบนี้เหมือนกัน
<laughs>
ไม่ต้องเลยเหมือนกัน
โอ้โหแม่
แล้วทำไมมัน
อ้าวยังไม่ได้ reload เลย
ตก
นี่พี่แม็กตามผมมาเอาเกาะยาวอ่ะ
ไม่เอา
เอาไม่เอานะพูดเองนะไปละเก็บกระสุนนะ ปืนไม่มีกระสุน
บอกแล้วว่าให้เจอได้ เกาะเกาะแล้วไง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังใครข้างหลังแบงค์อือ
ได้พี่จะเอาไปเย็บผ้าเหรอ
โอ้โหโห
เงียบเลย เล่นมุกแล้วเคว้งคว้าง
โอ้
<laughs> เดี๋ยวก็เจอจิ้งหรีดหรอก
ที่บอกเจอได้
จิ้งหรีด จะแคมป์ตรงนี้
นี่ลูกซองไม่ได้หรอกลูกซองอ่ะปั๊มปั๊มปั๊ม
เฮ้ย
ตรับตรับ
ปั๊ม
แคมป์ตรงนี้นะ
<laughs> เลยตรับตรับเลยนะยิงทีอ่ะตุบตุบตุบ
พี่แม็กเล่นในสาย shotgun นะแนะนำให้ซื้อไอ้ปืนนะที่มันอะไรปืนเอเอสักอย่างนี่แหละ
AIA อ่ะสุดยอดมาก
ใช่ใช่ครับ
ดับเบิลเอ เฮ้ยอือ
<laughs> แต่ละ A A เยอะจริง
อือ
จำไม่ได้แต่ว่ามันยิงแบบมันยิงต่อเนื่องได้เป็น
เหมือนใครเดินมาข้างหลังเมื่อกี้อุ้ยกรีดม้าพี่
โอ้เป็นลูกซองโต้
กรีดแม่งตกน้ำตกไปแล้วเมื่อกี้งงไหมตกน้ำตก
ถึงต้องบอก
ว่าศพตรงน้ำตกเต็ม
ยิงไม่โดนเลยวะ
ได้ตก
โอ้ยหือนา
ต้องบอกคนดูด้วยนะว่าเวลาเล่นน้ำตกนี่ต้องระมัดระวังกันนะไม่งั้นจะลื่นไถล
ย
ไหลทะลึ่งเนี่ย
น้ำตก อืม
ตกอ่ะ น้ำมันก็ตกอยู่แล้วนะ
น้ำตกนี่ก็แสดงว่าเขาต้องไปสอบใหม่ดิใช่ป่ะ
น้ำตกเติมสระแอไปตรงหน้าเตาๆ <laughs> เยี่ยม
กดมั่วเลยตอนนี้อือ
จิ้งหรีดมันมาจากไหน
เฮ้ย
เข้าใจใช่ไหมครับ
มันอยู่ในป่าเนี่ยแหละ
นี่ขนาดผมไม่มีเกาะเนี่ยผมอ่อนให้เป็นหนึ่งต้อง
อือ
อ่ะไม่มีเกาะแสดงว่า
อวด โชว์พาวโชว์พาว
พี่เป็นคนไม่รวยเพราะถ้าคนรวยเขาก็จะมีเกาะเป็นส่วนตัว
พี่จิ้งหรีดหน่อย
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
มีการเรียกร้องขอเอฟเฟกต์ด้วย
<laughs> เดี๋ยว
เกาะไหนแม่งเกาะจริงเลย
นะ
เอื้อ
หมดเกาะเองครับเนี่ยมุกเกาะเลย
มันหลายเกาะจังวะอื้ออื้อมาสี่ตัว
จับตาดูพี่ Loki นะผมตอนนี้เขาเดินลงล่างแล้ว
ตามมาตามมา
เดินแล้วตอนนี้เขาเดินไปแล้วนะผมโอ้โหสุดยอด เขาได้ก้าวเท้าซ้ายก่อนนะเป็นก้าวแรกของผมและก้าวสุดท้ายคือ
ตามมาเร็ว นี่มันต้องจิ้มอย่างงี้รู้ป่ะ
ครับก้าวเท้าขวานะผม เราจะไป
แล้วทำไมวิ่งแซง
ตอนนี้เราก็จะได้มา
ต้องทำมาหากินมี700เองโอ้โหขาดอีก
อะไรเนี่ยขายไปขายไปไม่เอา
อืม อืม แต่ดูชุดนี่เขาป้องกันในพวก เชื้อโรคมากเลยนะเอ้ยเก็บปืนได้
ก็จริงแต่ว่าทำไมยังเป็นซอมบี้อยู่อ่ะไม่เข้าใจ
ลูกสุดวะ
มันมาหรือยังอ่ะอุ๊ย
ตอนเสร็จแล้วทิ้งได้นะพี่ลุมลุมลุมออก เอาตัวอื่นต่อมันมีเสาอะไร
โอ้นี่เวฟ5แล้วนี่หว่าโอ้เวฟถ้าเวฟหลังๆแล้วไปคนเดียวนี่ลำบากนะเนี่ยไอ้ตัวเลื่อยเฟสพาวมาให้
รัก เดินหาของ ต้องตามน้ำตกน้ำตกนะเวลาเราหลงป่าเราต้องเดินตามน้ำนะผมจำได้ไหมฮะ
ต้องไหลตามน้ำไปนะ
ใช่ใช่แต่ว่ามันไหลไปทางนี้ใช่ป่ะ สิ้นสุด
<laughs> ไปย้อนสอน
เด็ก
ตามไปแล้วน่ะอือ
เราต้องไปสุดน้ำตกนะผมจะได้เจอความฝัน
ซอมบี้อยู่ไหนหมดวะเนี่ย
เขาว่ากันว่าอยู่หลงเขาต้องไปที่สูงฮะ
ผมคือซอมบี้สเลเยอร์
นี่ไง
ยังมาทูตไม่เก็บซอมบี้ไปเลย
ฟัน
โอ้โหสมมั่วเจอตัวอะไรไม่รู้เมื่อกี้
ฟัน เดี๋ยวนะพี่นัทชุดพี่นี่ทำจากอะไรเนี่ยฟันไม่เข้าเลยจริง
เอาไม่ได้พิกเลยเหรอ
เอื้อ
ๆนะ
แปลก ไม่<laughs> ได้พิก
<laughs> เออเออ
โอ้ยดีจังเลยนะ
เฮ้ยเลื่อยมาแล้วนี่ว่ะ
เฮ้ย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 
โดน
อย่าสิ
ก็ต้องเกาะติดสถานการณ์ไว้
เป็นไงผมสามารถล้มเลื่อยได้โดยที่เลือดไม่ลด
ผม ไป เฮ้ยพี่ตัวแทงเนี่ยโอ้โหสมดันช่วยดันนะ
ช่วยดันอีกโอ้ย
ถ้าเจอเอ้ยเจอตัวเลื่อยอย่ายิงนะเดี๋ยวปล่อยให้ผมเคลียร์เอง
ใช่เหรอ
เพื่อนเก่าเขา
โอเคโอเคจะจำไว้ใ
ชึบ
มาจาก
ห้ยิงแล้วก็ให้เขาเคลียร์
นี่จังหวะนี้เปลี่ยนปืน โอ้โหข้างหลัง
อย่าไปยิงนะ อย่ายิงผมเคลียร์เองเพราะว่าไอผมสามารถพูดคุยกับเขาได้ผมจบมาจากไอ ที่ฝึกที่เดียวกันนะสถานที่ฝึกที่เดียวกันครูฝึกคนเดียวกันด้วย
ให้มันไม่ใช่เรื่อย
ครูฝึกด้วย เอายิงแล้ว
ไอ้นี่ไอ้ฟันจังเลยไอ้วินบล็อกนี่มันหายากจริงเลย
ใช่ด่านนี้มองยากมาก
โอ้คลื่นเสียงมาจากไหนพลังช่างแข็งแกร่ง
ใจแอน <laughs> เป็นญาติฝ่ายไหนของใจแอนหรือเปล่าเสียงมาเนี่ย
พลังสเตอริโอบิ๊ก
โอ้ยสโลว์ผมเมื่อกี้โดน2ต่อไม่ใช่ต่อเดียวนี่
อือหือ
ยังไงผมทำก็ไม่จบหรอกถึงมีความพยายามยังอ่อนหัด
อืออืออือ เว้ย
นะ
มายังไงมายังไง
แมงมุมหมอ
พญายามนี่คือเป็นราชินีแห่งยามใช่ไหม
แมงมุม แมงมุมหมอ ไม่แมง
พญา
อะไรวะเนี่ยฮะ
ใช่ไหมพี่แม็ก
อะไร
พญายามนี่คือเป็นราชินีแห่งยามใช่ไหม
อือเอาไป
อยาก พี่
ตูมเอาไม่ระเบิดโอ้
อู้ นี่อู้
ระเบิดดีเลย
พี่ดูอะไรมาอู้เลยอู้
อู้
อู้
อีก7ตัวเท่านั้น
7 ตัวแล้วผม
กรีด
ท่านนะผมไอ้เจ็ดท่านนะ
กรีด อือ
เกลียดหน่อย
เจ็ดท่านผู้โชคดีครับ
เอ้ยตกใจ
อือ
วินวอล์กมาผมถ้าผมเป็นมันนะผมจะค่อยๆย่องนะฟันแล้ววินวอล์กฟันแล้ววินวอล์ก
หลัง
อีก
จบ
อ่า
ตัวเดียว
ถ้าพี่แม็กเป็นมันผมจะไปขาย
อ้าว
Good one
เป็นมันด้วยนะ
บองชูบองชูเมื่อกี้ ดงชูโอ้แล้วใครได้
อะไรวะ
1.33K วะเนี่ย
เอาอะไรดีวะเนี่ย
เร็วขอ100
พี่รวยเดี๋ยวพี่แอบยิ้มแย้ม
100 100 100 เร็วเร็วเร็ว
มีเคสเลย
100 100 100 100 100 เร็วฟันขอตังค์
ตังหน่อย
โอ
อืม
เออ
เค
อืม
เคอ๋อ 1,000 เหรอโหพี่รวยเนี่ยเอาตังค์จากไหน
<laughs> ไม่รู้อ่ะมันก็มาเอง
มันต้อง Lokilittlegod นะไม่เข้าใจ little อะไรฮะ
เล็กๆไง
อุ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดกันเนี่ย
เอ้ยอืออืออย่าเพิ่งชวนคุย
ไม่
เอ้ยเฟสนี้เฟสพาวมายังวะเฟสพาวมาเวฟ7นี่ว่ะ
วันนี้เวฟ6แล้วนะผมก็อีก4เวฟเท่านั้นเราก็จะ
พี่
พ้นจาก
ก็จะ
เวฟ6แล้วทำไมพี่ไม่เก็บอ่ะ
ไปจบคลิปเลยนะผมก็โอเค
พี่เวฟ6ทำไมพี่ไม่เก็บ
แดงจริงเลยเนี่ยดูจากท้องฟ้านี่ก็แดงเถือกเลย รู้สึกมันจะใกล้มืดเลยนะผมแต่ตอนนี้มันก็ไม่มืดสักที
ตอนนี้ไปไหนแล้วเนี่ย
มันไปไหนหมดมันน่าอยู่ใต้ดินกันนะในบ้านนะ ก็มันจะออก
อยู่ตามสันเขา
อยู่ในบ้านอย่างเนี้ย
คือใต้ดินเราเสียเปรียบนะมันทางมันแคบแล้วก็มันมืดด้วย
มันกากไงไม่ใช่อะไร
อือเออเออ
อย่ารู้เลยพี่งอน
เออ
ถ้าซัน
ต้องเข้าใจนะที่ผมไม่มีของเอ้ยที่ผมมีตังค์น้อยนี่คือของผมแพงนะต้องเข้าใจคนป่า
เอาไม่อยู่นะผมเอา ใช่อ่ะ
เออ
อือ
ขึ้นมาเลยข้างบนข้างบนมันสายสไนป์ต้อง
เอ็นหลังเหรอเอ้ย
นะคลิป
ฮึบอืม
เก่ายังไม่เคลียร์นะ ไอจิมาตะไอไปเนี่ยฮะ
อะไร
เดี๋ยวคลิปใหม่ก็มีนะ อะไรก็ไม่รู้ อีอะไรนะกับโคฟี่อีเลยนะ
เกิด เกิดการข่มขู่กันเกิดขึ้นแล้วตอนนี้ อุ้ยโอ้โหมันยิงมาไกล
อย่า มีแบ็คเบย์เลย เกมนี้ถ้ามีเป้านี่จะดีมากเลย
เอาเรื่อยมาโห
มันน่าจะมี
เฮ้ยว่าไงเพื่อนไม่เจอนานนะเพื่อนเราคุยกันดีๆได้นะเฮ้ยมอสฟันหลังมอสฟันหลัง
มา มาแบบเรื่อยๆใช่ไหม
โอเคโชคดีฮะเขาคนข้างล่าง
ไม่ผมบอกแล้วผมจบมาจากสถานที่ฝึกเดียวกันเราพูดคุยกันได้เนี่ยเขานอนแล้วเขาใจเย็นลงแล้วเขาง่วงไง ไอ้นี่ก็ง่วงจังเลย
โอ้แล้วเสียงกรี๊ดมัน
โอ้ยกรีดกรีดกรีดโอ้โดนลุม
พี่ผมไม่ไหวแล้ว
ขอลา
โอ้ย เป็นไร
อืมลุมนักเหรอ
เป็นไรไม่ไหว
อะไรอ่ะผมไม่ได้พูดเลยผมแค่บอกไม่ไหวแล้ว
อืมลุมเหรอ
ผมชักจะไม่ไหวแล้วพี่
โอ้โหโอ้โห
โอ้ย
อ้าวก็แง่เลยใครชักแล้วจะไหวมั้งอะพี่
แก้วหูจะแตกอือ
กรี๊ดเหรอ
ชักเขาก็เป็นลมกันหมดอ่ะ
ร้องไห้
นั่นมันคน
<laughs>
ร้องไห้กัน
นั่นมัน
เออดู
ชักฟอง
ที่ผมชักกัน
น้ำลายฟูนปาก
เลื่อยมา
เฮ้ยเฮ้ย
ยิงอัดหน้าจบนะตาย
<laughs>
ลูกสองนี่ช่วยเราได้มากเลยขอบคุณมากนายที่ช่วยเรามีความหวัง
เคลียร์เรื่อยกันเองนะครับขี้เกียจเดิน
จนถึงวันนี้
ปวดขา
เกียรติเดี๋ยวแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่
ฮะ วิ่งอยู่
วิ่งอยู่นั่นไง
วิ่งได้ด้วย กดชิปเพื่อวิ่งนะโอเค
ใช่หรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยสามตัว
เจอ ปัง โอ้โหมาจะไม่อะไรอันดีกว่าโอ้โหพี่ให้ผมแทง
อันไหนอันไหน
สุดยอดมาก เราจับตาดูดีกว่า
ว่าทำไมเราต้องบวกกับเรื่อยครับเพื่อนใจเย็นเพื่อน
จับตาดู
เพื่อนนอนไปก่อนนะเพื่อน
สามตัว
มันชื่อเรื่องไม่ได้ชื่อ
เสียงมันอยู่แถวๆเนี้ย
นี่ไงแต่
อือ อะไรวะเนี่ย
เอ้เดี๋ยว
อือ
ไปร้านละ
เมื่อกี้อะไร
ตัวเดียว
อ๋อร้านอยู่ข้างล่าง
โหร้าน
ร้านอยู่ข้างล่างนะ
10 เมตรอะไรไม่รู้ มันก็มา10ไอ้พวกซอมบี้
นี่ไง
ไปรอหน้าร้านแล้ว
ปัง เลย
ดอก
เออ เวฟสุดท้ายอ่ะเปลี่ยนอาชีพเป็น Demolition แล้วซื้อ RPG กัน
เดี๋ยวมาเนี่ย
เอาว่าซื้อ RPG นะ
ฮะ
ซื้อ RPG ทุกคนยิงบอสอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่
จะขังใคร
เออ
เมื่อกี้ผม 7 6 5
เวฟสุด ปืนพกขายไม่ได้นะ
4
ไป
ครับ
3
ดีกว่า
2 1 ปีใหม่แล้วเย่
อ้าวเขาดาวแล้วเหรอ
พี่ออกจากที่นี่เถอะ
ผมมาแคมป์
ครับ
เดี๋ยวมันแหลกอ่ะบ๊ายบาย
บนหลังคากันไหม
บ๊ายบายโอเคแล้ว
อ้าว
Loki ก็ตายก็ตอนนี้เราจะมาติดตามคุณ
อ้าว
zabanya กันต่อนะผมเพราะว่าตอนนี้ผมนี่ตายแน่ๆ
โอ้โหเฟสเผาไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไปแล้วไปเจอพวกโอ้ยมันตามผมด้วยโอ้โหเจอทั้งเลื่อยเจอทั้งเฟสเผา
เฮ้ย
ตายแล้ว
โอ้ตายกู ตอนนี้ผมก็เป็นผู้รอดชีวิตผู้สุดท้ายแล้วนะผมบอกมันว่าเจอได้นะผม
ไม่ได้ฆ่าบอส
โอ้ย
แต่ตายก็ไม่เป็นไร ตายตายนะตาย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 
ตายตาย
เอื้อ โอ้ยเท่ากัน แม่เขาลื่น
อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้
แล้วผมตายแม่งอนาถมากเลยก็คลิปนี้ผมขอจบเพียงนี้ไม่ผ่านนะผม
อืมมาถึงนี่ตายกันหมดเลย
ก็ต้องขอบอกคุณ
พี่เขาแหลกไงแล้วก็นู่นนี่นั่นด้วยนะปัญหาเยอะมาก
ต้องขอบอกคนอื่นด้วยนะครับว่าคลิปนี้
<laughs>
ขอจบ
ผมไม่ค่อยได้หล่อเท่าไหร่เพราะผมตายคนที่สองนะฮะก็อย่าเสียใจนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาหล่อให้นะ
คลิปหน้าไม่มีแล้วผมโอเคบ๊ายบาย
บ๊าย
บ๊ายบาย
อะไรวะ
บาย
โอ้โหบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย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 สวัสดีครับ